อ่ะสวัสดีครับผม มื้อนี้ก็อยู่กับทีมงานสอสุภาพพงษ์คือเก่าครับ อ่ะ มื้อนี้เป็นงานปากบอครับ งานถอยเท่ครับอ่ะ เปิดมาได้ก็เจอช็อตเด็ดโอ้ย นี่มันพลังโมนี่หว่า โอ้ <coughs> โดนครับโดนตูดลายแล้วครับ โอ้เออเอ้ยไหวเปล่าไหวเปล่า โอ้ โดนตีตูดจนลายแล้วครับผม นี่ครับต้องปูทางใหม่ครับ นี่ครับทีมงานครับ มื้อนี้แล่นกันอยู่สี่คันครับ เพราะว่า ถ้ารถเยอะกว่านี้ก็คงจอดรอกันครับ กำลังพอดีครับสี่คันครับ นี่ครับ ต้องหาดินเหนียวมาปูทางครับ ที่ใหญ่ของต้องของเราต้อง ขึ้นมาทำทางใหม่ครับ นี่ครับ เอาดินเหนียวมาโปะครับ ไม่แม่นดินเหนียวหรอกครับเป็นก้อนหิน เออเอาก้อนหินมาใส่เออ นี่ครับ สับเลยครับเออ สับบ่แตกครับ ช่วยกันครับ ทั้งรถไถทั้งแมคโครครับ ปูทางครับ งาน พื้นที่สองไร่ครับ ผมประมาณน่าจะ เจ็ดร้อยเที่ยวได้ครับ วิ่งไม่ไกลครับประมาณ หกร้อยเมตรนะครับไปกับ บ่อไก่ครับบ่หอดกิโลครับ นี่ครับ ขึ้นถนนใหญ่แล้วก็ไปเลี้ยวเข้าครับ สุดหลักครับ แล้วก็อ้อมมาครับไอ้ตรงนี้ อยู่ข้างป่ายูคาครับ ใกล้ๆครับบ่ไกลครับมึง ถ้า เฮ็ด ทางดีแล้วน่าจะวิ่ง แลนมั่นครับ คือขึ้นออกขึ้นออกเข้าออกเข้าออกเลยครับ แต่ปูถนนดีนะ อันนี้ก็ ดีได้พักหนึ่งครับ ก็ต้องได้บางปูใหม่ครับ เดินย่ำทางครับ เหยียบให้มันแน่นครับมันบ่แน่นกัน คือเก่าครับ ลงไปกับจม อ่ะปูทางแล้วครับ ไปเต้น ลงไปลงไป เอาแล้วครับถอยแล้วครับ เป็นหนูทดลองอีกแล้ว ยาวเลยยาวเลย บรรยากาศมื้อนี้ก็ ออกจะร้อนๆจักหน่อยครับ คิดว่าฝนน่าจะตกครับ แต่กับภาวนาครับบ่ให้ตกครับ เพราะว่าคันตกมาแล้วนะครับมันจะแล่นบ่ได้นะครับเนาะ เพราะว่าน้ำมันจะขังในบ่อครับ ลำพังบ่ตกก็แล่นยากอยู่ครับ แต่ฝนตกมาอีกคือสิแย่ครับ โอ้ ไม่ขยับเลยครับ ต้องดันตูดช่วยครับ เสียตูดอีกแล้วครับ โอ้ น่าจะไม่ไหวอ่ะ เอ้า ล้อฟรีอ่ะ โอ้ไม่ขึ้นครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูใกล้ๆครับ ถอยหลังได้ไหม ถอยก็ไม่ได้อีก นี่ครับฝั่งนี้จมครับ ไปครึ่งล้อแล้วครับ ไมโครก็มาไม่ได้ ตักดินออกอ่ะ จม ขึ้นไม่ได้ก็ต้องดำทิ้งครับ เราค่อยตักใหม่ครับ ไหวเปล่า เอาอีกดิ ดำลงดำลง โอ้ หนึบเลยครับ อ่ะขึ้นมา มามาให้ไมโครดันซอย มาเต้นมา ขยับไหมเอ่ย ไม่ขยับเลยอ่ะ โอ้ มันจมไปครึ่งล้อครับ เอาดูดิ เอา เอาเลย เอาเลย โอ้ ไม่ขึ้นครับ ไมโครมันดันข้างไงมันไม่มีแรง มามา ใกล้แล้วใกล้แล้วมา มามา มามามา รถมันเบา นี่ครับต้องปูทางใหม่ครับ โอเคครับผมมื้อนี้ก็อยู่ปากบ่อกันคือเก่าครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตาม ให้ ทีมงานสอสุภาพงษ์ให้น้ำครับ สวัสดีครับ